โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv ด้วยนะครับผมก็วันนี้นะผมเราก็อยู่ใน Free Fire อีกแล้วนะครับทุกคนครับผมก็วันนี้นะผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมซึ่งมันเป็นชุดเก่านะครับผมที่ฮิตมากๆนะครับผมคือมันกางเกงอ่ะใส่กับชุดอะไรก็สวยใส่ชุดอะไรก็เท่นะครับทุกคนนะ ก็หลายๆคนนะผมเหมือนจะรอคอยนะครับผมสิ่งนี้กลับมานะครับผม ก็
Time to slice and dice.
โอเค ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะผมนอกจากชุดยากูซ่า
Time to slice and dice.
นะครับทุกคนครับผมก็โอเคก่อนจะไป ดูพี่สุ่ม
Time to slice and dice.
นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุก คนไป
Time to slice and dice.
โอเคครับผมก็สำหรับน้องคนไหนเนี่ยผมที่ มองหาเว็บดีๆนะครับผมเว็บสุ่มเพชรหรือสุ่ม ID นะผมก็วันนี้พี่มีเว็บดีๆมานำเสนอนะครับผมก็ชื่อเว็บ Freeone-Zone นะครับผมก็วิธีสมัครนะผมก็ง่ายๆนะผมเพียงแค่น้องกดลิงก์ที่ใต้คลิปมานะครับผมแล้วก็มาสมัครกันเลยครับผมก็ตอนนี้นะผมก็คือยังสมัครด้วย Facebook ไม่ได้นะครับผมก็สมัครได้แค่อันนี้อย่างเดียวนะครับผมโอเคมาสมัครกันเลยครับผมโอเคครับผมก็ข้างบนนะผมให้ใส่เป็น username นะครับผมก็ข้างล่างนะผมช่องแรกนะครับผมช่องนี้นะผมให้ใส่เป็น password นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ confirm password อีกทีหนึ่งนะครับผมก็เสร็จแล้วนะผมก็กดสมัครกันเลยโอเคครับผมก็สมัครเสร็จแล้วนะผมก็เดี๋ยวเรามาเข้ากันเลยดีกว่าครับทุกคนฮะพอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเห็นหน้านี้เลยนะครับทุกคนก็วิธีการเติมเงินนะผมก็ง่ายๆนะผมเพียงแค่น้องกดตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะผมก็เป็นวิธีการเติมเงินอย่างนี้นะครับผมเป็นส่งซองของขวัญนะครับผมก็มีวิธีการบอกด้วยนะผมก็ทำตามนี้เลยนะผมแค่นี้เองนะครับผมโอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็เติมมาที่เรียบร้อยแล้วผม200เครดิตนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวันนี้พี่จะพามาสุ่มเพชรนะผมเป็นเพชรไม่มีเกลือนะทุกคนนี่นะผมเป็นเกมสุ่มเพชรเลยนะผมแล้วก็จะมีเกมอื่นมากมายนะผมน้องๆก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผมก็วันนี้พี่จะมาสุ่มเพชรแล้วกันเนาะทุกคนโอเคเข้าไปดูเลยก็นี่นะครับผมเป็นการสุ่มเพชรที่มีเกลือนะครับผมก็ครั้งละ50เครดิตนะครับทุกคนไป ไปครับทุกคนนะ กดเลยจังหวะนี้ โอเคครับผมก็น่าจะเป็น344เพชรนะทุกคนนะโอเคไป โอเคครับผมจังหวะนี้ฮะยังไงครับผมก็น่าจะได้เป็น344เพชร334เพชรเหมือนเดิมนะทุกคนนะ โอเค ยังไงครับทุกคนนะ เฮ้ยทุกคนเย็ดเค พี่ได้ 3,697 เพชรนะทุกคนนะนี่นะครับผมก็ได้เป็นบัตร Garena เลยนะทุกคนนี่เห็นปะได้บัตร Garena เลยนะผมเราก็สามารถเอาไปเติมได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะโอเคครับผมนี่ไงครับทุกคนครับผมเป็นกล่องแฟชั่นยากุซ่า comeback นะครับทุกคนนะก็นะครับผมมีทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ชุดอื่นๆอีกเยอะนะครับผมไม่เยอะหรอกนะผมอีก2ชุดนะครับผมชุดคนป่าชายหญิงนะครับผมแล้วก็เป็นชุด เจ้าพ่อมาเฟียหรือสักอย่างนะครับผมแล้วก็เป็น อะไรนะครับผมเป็นชิ้นส่วนตัวละครนะครับผมก็กิจกรรมนี้ผมจะอยู่ตั้งแต่วันที่12นะครับผมถึงวันที่22เดือนนี้เลยเหรอทุกคนโอ้โหอยู่ถึงประมาณ10วันนะครับผม10วันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ไปจัดนะก็มาจัดกันเลยดีกว่าครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้จัดนะก็มาดูพี่จัดก่อนเลยละกันนะครับทุกคนนะไปโอเคครับผมก็กิจกรรมนี้นะผมจะมาในรูปแบบนะครับผมกล่องโทเค็น25เพชรนะครับผมทุกคนก็สำหรับของที่มันมาในกล่องโทเค็น25เพชรคือมันเป็นของที่ถามว่ามันถูกไหมมันถูกนะทุกคนเพราะว่าใช้ บัตรส่วนลดได้นะครับทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวพี่จะกดสุ่มทีเดียวเลยนะทุกคนนะ คือกางเกงยากุซ่ามันเป็นอะไรที่อยากได้แหละแต่ว่าพี่ก็อยากได้ทั้งชุดเนาะ พี่ว่าเอาทั้งชุดดีกว่านะครับทุกคนนะโอเคครับผมพี่ก็จะใช้ส่วนลดเลยแล้วกันนะทุกคนนะเป็นส่วนลดนะผมก็คือใช้ 2,000 เพชรนะผมก็จะเหลือนะครับผมก็จะเหลืออยู่ที่1,300นะครับผมก็คือจะลดราคามา700นะครับผมบัตรส่วนลดนะครับผมส่วนใครที่ไม่รู้ว่าบัตรส่วนลดมาจากไหนนะผมก็ไปที่แลกไอเทมด้านบนนะครับแล้วก็มาที่โทเค็น FF นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมหานะครับผมหาส่วนลดนะครับผม700นะครับผมจะอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละนะครับทุกคนนะก็พี่ก็แลกมาหมดแล้วนะครับผม โอเคงั้นสุ่มไปดูกันเลยครับทุกคนไป มันต้อง80กล่องโอเค80กล่องนะครับผมไปซื้อเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะมันจะอยู่ในไหนอยู่ในนี้นะครับทุกคนนะนี่ไงบัตรส่วนลดนะทุกคนโอเคเข้ามาดูนะเปิดในนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ลองเปิดไปก่อน20กล่องละกัน20กล่องละกันทุกคน โอเค22ก็ได้ปั้ง เฮ้ยได้อะไรทุกคนได้อะไรครับผม อ๋อได้เป็นมนุษย์หินนะชุดมนุษย์หินนะ ชุดมนุษย์หินผู้หญิงนะทุกคน ได้เกงได้เป็นรองเท้ายากุซ่านะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะพี่จะได้เท่าไหร่แล้วอ่ะตอนนี้ มี31โอ้ยได้เยอะอยู่นะทุกคน เฮ้ยได้เยอะอยู่นะทุกคนเราต้องการ100เหรียญ100เหรียญนะทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดทีเดียวเลยละกันนะผม58กล่องนะครับผมมาแล้ว อ่ะเฮ้ยได้อะไรทุกคน ได้อะไรอ่ะ ชุดมนุษย์หินหญิงทางหัวผู้หญิงเนาะ โอเคได้หัวผู้ชายมา โอเคหัวผู้ชายอีกแล้วซ้ำอีกแล้วทุกคน ยังไง แว่นตาเจ้าพ่อเนี่ยครับทุกคน โอเค โอ้โห มันไม่ออกเลยเหรอมันไม่ออกเป็นกางเกงหรืออะไรเลยเหรอทุกคน โอเคเราได้มา134เหรียญนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ โอเคครับผมพี่ก็เล่นตัวผู้ชายอย่างเดียวนะพี่ไม่ได้เล่นตัวอื่นนะครับผมก็เดี๋ยวแลกเป็นผู้ชายนะครับผมทุกคนไปกดแลกเลยปัง โอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับผมกางเกงยากุซ่าชุดยากุซ่านะครับผมก็เหลืออีก30นะครับผม อีก30เอาไปทำอะไรดีนะครับทุกคนนะเดี๋ยวค่อยมาแลกละกันนะครับสำหรับอีก30ไอ้นี่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่าครับทุกคน เอาจริงๆอ่ะมันเท่ทั้งชุดนะพี่ว่าลองใส่ทั้งชุดเลยละกันทุกคนนี่ไงเท่ปะล่ะ เท่ปะล่ะทุกคนเท่ปะล่ะ อย่างเท่อย่างโก้อะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราลอง อันนี้นะผม ถ้าเราลองแต่งนะครับผมเป็น รองเท้าส่วนใหญ่คนจะใส่รองเท้าแตะนะครับผมหรือไม่ก็เป็นรองเท้าอันนี้ก็ได้นะครับทุกคนนะ นี่เป็นไงรองเท้าแตะนิดนึงแล้วกัน แล้วก็นี่ครับผมหัวค้างคาวนะครับผม ผ้าปิดปากนะครับผมก็จะเป็นผ้าปิดปากอันนี้นะพี่ชอบใส่อันนี้มากกว่านะครับผมแล้วก็ ไอ้ตานะครับผมตาพี่ชอบใส่อันนี้นะครับผม เป็นสีแดงละกันนะทุกคน เสื้อใส่เป็นอันนี้ก็ได้นะครับผมตามนั้นเลยนะนี่แค่นี้ก็เท่แล้วทุกคนเป็นไง หัวค้างคาวด้วยโคตรเท่
Time to slice and dice.
คือถ้ามีกล้ามทองนี่จะใส่เท่มากนะทุกคน ตามนั้นเลยนี่ครับผมก็
Time to slice and dice.
พี่หมดไปเท่าไหร่วะทุก คน
Time to slice and dice.
หมดไป 1,300 เพชรนะผมชิวๆนะทุกคนนะ ก็กิจกรรมมาแบบ นี้นะผมพี่ว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมากนะผมก็
Time to slice and dice.
ใครที่นะครับผมใครที่ ไม่อยากจะเสียตังค์แพงกับสำหรับชุดนี้นะผมก็ มานะครับผมมาเลือกกันนะครับผมเก็บตังค์ก็ได้นะทุกคน ตามนั้นเลยนะ ผมโอเค
Time to slice and dice.
ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอให้ทุกคนไม่เกลือนะ ครับผมใครที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
Time to slice and dice.
subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ บ๊ายบายครับทุกคนเจอ กันครับ
Time to slice and dice.